วันนี้มาทำอะไรกันคะพี่ตั๊ก
อ๋อ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักโรงเรียนสตึกกันนะคะ พี่วุ้นเส้นพร้อมยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้างั้นก็ไปกันเลย
ไปกันเลย
โรงเรียนสตึก ตั้งอยู่บนบ้านเลขที่ ร้อยยี่สิบสาม หมู่ ยี่สิบสาม บ้านหนองบัวเหนือ ตำบลนิคม อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ มีเนื้อที่ประมาณ สี่ร้อย ไร่ โรงเรียนสตึกเปิดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก
ค่ะข้างหลังของเรานะคะ ก็เป็นโดมอเนกประสงค์ที่ใช้จัดกิจกรรมต่างๆ โดยเฉพาะกิจกรรมการเข้าแถวหน้าเสาธง
ค่ะ และถัดจากโดมนะคะ จะเป็นหอประชุมที่ใช้จัดกิจกรรมต่างๆ มากมายของโรงเรียนเราค่ะ
ถ้าเราเดินมาจากหน้าโรงเรียนนะคะ เราก็จะเจออาคารสี่อาคารแรกอาคารสี่เป็นอาคารของกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ มีทั้งวิชาฟิสิกส์เคมีชีวะ และโลกดาราศาสตร์ค่ะ ค่ะในส่วนของอาคารหนึ่งนะคะ ชั้นหนึ่งจะเป็นชั้นของฝ่ายบริหารทั่วไป ห้องวิชาการ ห้องธุรการค่ะ ส่วนชั้นสองนะคะ จะเป็นของกลุ่มสาระคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีค่ะ ต่อไปเราไปชมอาคารสามกันนะคะ
ค่ะในส่วนของอาคารสามนะคะ จะเป็นอาคารของกลุ่มการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ จะมีทั้งวิชาภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และภาษาญี่ปุ่นค่ะ อาคารสามของเรานะคะ จะมีทั้งหมด สาม ชั้น ชั้นหนึ่งนะคะ จะมีห้องแนะแนว ห้องสมุด และห้องนาฏศิลป์ค่ะ ในส่วนของอาคารหกนะคะ จะเป็นอาคารของกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและศิลปะ อาคารหกของเราจะมีทั้งหมดสามชั้นค่ะ ชั้นที่สองจะเป็นของกลุ่มสาระศิลปะ และชั้นที่สามจะเป็นของกลุ่มสาระสุขศึกษาค่ะ ในชั้นหนึ่งของอาคารหกนะคะจะยังมีสหกรณ์ไว้ไว้ให้สำหรับนักเรียนที่ท้องว่างนะคะ มาซื้อขนมและน้ำกินได้ค่ะ
นะคะก็คือห้องพยาบาลของโรงเรียนจะมีคุณครูคอยดูแลอยู่ข้างในนะคะ
ค่ะและนี่ก็คือโรงฝึกของกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพนะคะ
สำหรับอาคารอาคารห้านะคะ จะเป็นอาคารสำหรับกลุ่มสาระภาษาไทย และก็กลุ่มสาระสังคมศึกษาค่ะ
อาคาร เจ็ด เป็นอาคารของกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ และชั้น สาม ของอาคาร เจ็ด เป็นชั้นเรียนสำหรับนักเรียนห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ค่ะ